วันนี้จะพามาเปิดเมนูเด็ด นั่นคือปลาย่ำสวาท พิฆาตความอร่อย แต่เมนูนี้ขอบอกก่อนนะครับ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ ครับ เมนูปลาย่ำสวาทและซาซิมิ สูตรสำเร็จคล้ายปลาดิบญี่ปุ่น แต่ละมุนแบบตราด ที่นี่เขาเรียกว่ากำลังจุดฟ้านะ แต่บางที่เขาก็เรียกปลาย่ำสวาท เออแล้วมันย่ำสวาทตรงไหนครับ
สำหรับเมนู เปิดประสบการณ์เมนูใหม่นะคะของจังหวัดตราดของเราอะค่ะที่ทางทางจังหวัดตราดหรือทางการท่องเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเราอยากนำเสนอก็คือเมนูปลาย่ำสวาทนะคะถือว่าเป็นเมนู ใหม่นะคะที่ชาวตราดเราอยากจะนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามา ริมชิมรสเพราะว่าเป็นเมนูที่หายากมากนะคะณตอนนี้เนี่ย ประมงนะคะประมงเนี่ยได้มีการเพาะเลี้ยงในเรื่องของปลาปลาย่ำสวาทหรือปลาปะการังจุดฟ้านะคะซึ่งซึ่งมีความเพียงพอต่อต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ต้องการชิมเมนูปลาย่ำสวาทนะคะซึ่ง ปลาย่ำสวาทเองก็ถือว่าเป็นปลาประจำจังหวัดของจังหวัดตราดนะคะแล้วก็เป็นปลาน้ำลึกที่หาได้ยากนะคะเมนูแนะนำที่เมนูที่แบบต้องห้ามพลาดเลยก็คือซาซิมิปลาย่ำสวาทนะคะ
เออคือชื่อมันย่ำสวาทแล้วมันหากินยากไหมครับ
เอ่อโดยทั่วไปถ้าจะหากินไม่ค่อยได้จะต้องเป็นจังหวัดตราดค่ะเนื่องจากตราดมีท้องทะเลที่สะอาดค่ะแล้วก็ตัวเนื้อปลาตัวน้องเขาเนี่ยค่ะจะอยู่ในท้องทะเลลึกเวลาที่เราไปจับจะต้องเหมือนกับว่าตกเบ็ดหรือว่ามีเหยื่อล่อให้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถ้าวันนี้คุณมาเที่ยวตราดต้องไม่พลาดกับเมนูนี้
ไม่ไม่ได้สามารถหาได้ง่ายเนื่องจากน้องเลี้ยงยากและน้ำต้องสะอาดเอ่อเป็นเหมือนวัตถุดิบพรีเมียมเทียบเท่ากับชั้นชั้นชั้นดีของญี่ปุ่นได้เลย
เมนูปลาย่ำสวาทซาซิมิ ผมไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่เมนูหน้าจ้า ขอบคุณมากครับ